ฝนตกฝนตกเดี๋ยวไปเก็บผ้าก่อนแล้วไปยังไง
ถึงจะมันขึ้นกูบ่ตกน้องหามึง
เย็นชื่นใจเลยนะคะพอฝนตก
ส่วนนี้ก็ เฮ้ยเอ
ผักบุ้งเอามาเออมันอยู่นะน่ะ
อ เฮ้ยพ่อ ผักบุ้งมันมันเกิดอ่ะ
วันนี้เราจะทำเมนูที่เก็บได้ตามรั้วนะคะ รั้วบ้านของเราก็จะมีผักปลูกไว้หลังบ้านก็มีนะคะเป็นแปลงแต่จะเป็นเมนูอะไรตามแม่ครัวเพชรไปนะคะ
ไปเขาพนมรุ้งเจอคนงามและผิวกำมะหยี่ ไปเขาพนมรุ้งเจอคนงามและผิวกำ
เขามาเก็บอะไรเอ่ยพี่เดียวเก็บอะไร เขาเรียกอะไรคะ ชะอมชะเอิงเอยเปล่าชะเอิงเอยเอิงเอย โอ
ชะอม้กำลังแตกยอดงาม
นี่ อันนั้นไม่ใช่นะคะ
อันนี้กระถินก็กินกับน้ำยา
<laughs> นี่ค่ะชะอมค่ะอุ้ย ยอดงามมาก นี่เป็นหน้าบ้านนะคะ ก็จะเริ่มมองไม่เห็นบ้านกันแล้วนะ ด้วยความที่ต้นไม้เขาสูงขึ้น ก็ หน้าบ้านเนี่ยสมัยก่อนนะ ตรงนี้มันจะเป็นหลุมลึกๆอันนี้เขาถม เขาเอารถมาถมนะคะ เพื่อให้มันติดเป็นเชื่อมเดียวกันกับถนน ต้นไม้เราก็เลยอยู่ลุ่มนิดนึง ต้นไม้เลยลงไปต่ำเลย
พอลงไปต่ำแล้วมัน
เก็บไม่ได้
มันสูง เอ้ยมันนี่นะ มันก็งามนะเนี่ย
มันดีไหม อ๋อ
ต้นผลทีเดียวแตกยอด เดิมทีหายอดไม่ค่อยมีตอนร้อน
ก็ต้องมาเก็บข้างนอกบ้านอย่างนี้นะเพราะว่าเก็บข้างในสูงเลย
ข้างในเก็บไม่ถึง
ข้างในมันต่ำมากเห็นไหมดินมันต่ำค่ะ ที่นี่มันก็เป็นทุ่งนาเนาะก็จะต้องถมไปเรื่อยๆเมนูนี้เด็ด จัดว่าเด็ดเพราะว่าเรามีชะอมเรามีแหนมสองอย่าง หุงข้าวเรียบร้อย ฝนตกฝนตกฝนตกแล้วฝนตกแล้ว โอ้ยฝนตกแล้ว เก็บผ้า
เก็บผ้าฝน
แล้วไปยังไง
มันตกบ่ทันแห้งดอก โอ้ยถึงจะมันขึ้นกูบ่ตกน้องหามึงนี่แหม
โอ้ยฝนตกชุ่มฉ่ำเลยค่ะ
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อยตกใจจอยเป็นฟอยรินไหล
ดีใจจังเลย
กบเขียดจับ
เย็นชื่นใจเลยนะคะ พอฝนตก พอหน้าฝนนี่มันจะน่าดูมากนะคะ มันจะเขียวขจีไปหมดเลยนะคะ มองไปตรงไหนก็มีแต่สีเขียว นั่งมองดูสระน้ำยังมีความสุขเลยนะ เม็ดฝนมันลงป้อมแป้มป้อมแป้มป้อมแป้ม
ยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน
ชุ่มฉ่ำเย็นเลย
ชุ่มฉ่ำแต่เช้า ส่วนนี้ก็ นอนฟังเสียงฝนแต่เช้า ดีไหมฝนตกอะพ่อ
ดี
เย็นดีเนาะ
เออ
นู่นนะบรรยากาศสวยไหมคุณรัชนี เห็นรังนกป่ะเห็นรังนกป่ะ
อืม
เอาไปใส่ขวดกินไหม
คนละรัง
เออ
อะไร
รังนกอ่ะพ่อ
รังนกอะไร
เอาไปใส่ขวดกินไหมล่ะเนี่ย
<laughs> พอนึกว่าของกินได้ไว้หันควับเลย
เออ ผักบุ้งมันมันเกิดอ่ะ
เออผักบุ้งยังอยู่ตา
ที่เราเอามาจากจังหวัดอะไรนะ
นครปฐม
นครปฐมแล้วมาโยนไว้ไว้งามแล้วนะบุ้งพันสำลี
ผักบุ้งพันสำลีค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นผักบุ้งน้ำนะคะ
เออ
เอามาจากนครปฐมสองช่อ เดี๋ยวก็จะขยายพันธุ์นะ ถ้ามันเยอะๆเราจะพายเรือไปเก็บนะพี่กำภูเนาะ
เออไปเลยไหมล่ะตอนนี้เลยไหม
<laughs> ยังไม่มียอดเลย
พายเรือไปตอนนี้ไหม
อะไรตา
เอาไปนู้นเมื่อ
เอา
มันกลัวฟ้า
ไอ้หมอมันกลัวฟ้าร้องพ่อ
ฟ้ามันครึ้มๆมามันกลัว
ถ้าฟ้าร้องเมื่อไหร่มันวิ่งหางตูดๆเลยล่ะ
หาคนแล้วหายายแล้วเอาอยู่กับยายอ่ะอยู่กับยายลูกอยู่กับยาย
นู่นน่ะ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 
กลัวฟ้า
จะอยู่กับยายก็พี่หมีอยู่แล้วเอาเอาไงเอาที่ไหนเหมาะที่ไหนเหมาะ
เอาเอาไง เอ๊ะกลัวฟ้า
ที่ไหนเหมาะ อะ มันกลัวฟ้าไอ้ตัวเนี้ย
หมากลัวฟ้าค่ะ
ฟ้าร้องปุ๊บไม่ได้แปลกมากเลยนะ
อืม
ฟ้าร้องไม่ได้
เมื่อกี้ฟ้าคลืนๆนะคะ
แค่ฟ้าขึ้นคืนมันก็วิ่งหาที่ซุกละ
อืม
เป็นหมาที่กล้าหาญชาญชัยมากไอ้ตัวเนี้ย
<laughs>
ทำมวยปวดแล้วจะ
ดึงดึงมันเข้ามาพี่โจ้ดึงเข้ามาหน่อยก็ได้ คุณกำภูชอบฝน
โอ้ชอบมากเลย ฝนนี่ฝนเมื่อก่อนแกก็ชื่อฝนนะตอนหลังนี่แกเปลี่ยนเป็นชื่อเชอรี่เป็นอะไร
น้องฝนกับน้องเชอรี่
เป็นอะไร <laughs> ใช่ นั่งกินกาแฟแลสายฝนรับ
อ๋อรู้แล้วว่าทำไมโต๊ะเปียก
อ่า
มันทะลุมาจากนอกชาน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เราก็ว่าทำไมเอ๊ะมันอยู่ใต้ถุนทำไมมันสาดเหรอมันก็ไม่สาดแต่มันทะลุมาจากนอกแปลว่าหลังคาบ้านคุณอ่ะมันไม่ครอบคลุมนอกชาน
อืมไม่สาดไม่สาด ครับ อ่าผมไม่ทำให้คุมอยู่แล้วครับผมทำต้องการให้มีน้ำไหลหยดย้อยลงมา
ไม้จะไม่พังเหรอ
ไม่พังไม่พังแล้วก็เป็นธรรมชาติไม้ไม้ฝน
เอ๊ะมันน่าจะพังนะเพราะว่า
เขาอยู่ด้วยกันครับเขาอยู่ด้วยกัน
เพราะว่ามันก็ไม่ได้ทนเป็นไม่ใช่ปูนอ่ะ
เออคือไม่ต้องกลัวพังหรอกครับ
หยดลงมาจากนี้เลยนะ
เออนี่แหละ
ดูดิ
นี่แหละคือความธรรมชาติ หาได้ที่ไหนล่ะคุณรัชนี
หยดติ้ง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 มาจากนอกชาน
นั่งนั่งไปแล้วน้ำหยดใส่หัวน้ำหยดใส่เออ คุณจะหาได้ที่ไหน
โอ้ย มันกับว่ามีไผเห็ดแล้วแบบนี้เนาะมันไม่มีใครทำไงเพราะว่าเขาไม่ทำกันดูชายคาไม่มีนะคะ
หาไม่ได้ เออ เออ
บ้านไม่มีชายคา
ไม่รู้จักความธรรมชาติ
มันก็เลยตกลงมาใส่นอกชานแล้วมันก็รั่วลงมาใส่คน
อันเนี้ย
นี่คุณนายศติ้งติ้งปาน
คือไปคุณเป็น
ปานรถเพิ่นแล้วเนี่ย
คุณไปนั่งอยู่บ้านไหนมันก็ไม่มีหรอกที่จะมาน้ำฝนธรรมชาติไหลใส่คุณอย่างเงี้ย
ขอขยับเข้ามาหน่อยนะคะ
เออ นี่ที่นี่คุณได้เสพบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้
มันเปียก
ผมก็ทำเพื่อให้คุณได้เสพธรรมธรรมชาติ
จ้าตามสบายจ้า
เออ
น้ำขังพออ้อเจ้าแอ้แจ้เป็นอย่างนี้นะคะ
เออนี่แหละ ของแท้ของแท้ไปทำสวนมาตามมา
บ่ไปจ้ามันแฉะบ่เอา มันแฉะจ้า
บ่ตกที่ไปตัด
เดี๋ยวเป็นหวัด
ไม่ตรงนี้จะไป ต้นไม้มันล้ม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ต้นไม้มันล้มใส่สานาอุ้ยมาดูคุณรัชนี
ฝนใหม่ จะมาขยันอะไรกันวันนี้ <laughs> วันที่มันเปียก เป็นไงกำพูเอ้ยดูสิ เป็นไง
มันไม่แก่สิเอาไงดีวะ
พ่อเขามายกดูแล้วเขาถึงทิ้งมันไว้อย่างนี้
โอ้น่าสงสารจังมันสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ มันสู้ชีวิตมากเลยดูสิ ไอ้แม่ก็หักแล้วเนี่ย ลูกก็ยังไม่แก่เลย เอาจังใดระบาดที่นี่
ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวเขาก็สุก
<coughs> เหรอ โอ้ย
นี่มันค้ำได้เฉพาะไม้ไม้มันมีไม่เยอะอ่ะ
อืม
ค้ำได้เฉพาะเป็นบางต้นต้นนี้ค้ำอยู่
โอ้ย คืออันนี้แบบว่าดกมากไงคุณรัชนีดูดิ แต่ต้นก็ใหญ่มากเลยนะ นี่ของอาจารย์ปราณี ก็ดกอยู่นะ
มะนาวอาจารย์ปานี
มะนาวอาจารย์
เป็นมะนาวยักษ์แต่ทำไมลูกมันเล็กคือมันผ่านแล้งมาไง
อืม เออผ่านแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าฝนนี่แหละ
ต้องรอดูหน้าฝนเนาะ หาดินมาเติม
อาจารย์ให้มาแล้วยังต้องดูแลให้มันดีนะ
นั่นน่ะสิ ถ้ามาเสียหายที่นี่อายอาจารย์แย่เลย
อืม
ก็ขอบ
อันนี้ต้นอะไรฮะ
มันปูอ่ะที่คุณบอกว่าอยากกินน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกว่าเปล่า
ไม่ฮะ
ไม่ใช่มันปูค่ะใบปูใบไม่ไม่อย่างนี้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ กินไม่ได้ใบกินไม่ได้
หรือว่าวะ หรือต้นว่าเหรอ
ไม่รู้อะไร
คุณมาดูมะม่วงของจริงคืออย่างนี้นะครับในคนอาจจะทั่วไปไม่เคยเห็นมะม่วง
อืม
ที่นี่เราปลูกเพื่อให้ท่านได้รู้จักมะม่วงของแท้
ยังไง
คุณดูใบ
ใบม่วง
นี่ กล้องคุณเห็นสีเป็นม่วงเลยไหม ยอดมะม่วงของแท้เพราะฉะนั้นจะไปเปลี่ยนชื่อเขามาของมะเขียวอะไรนะ พอพอต้นไม้ได้ฝนเราก็ชื่นใจนะเขาเขียวเขาอะไร
อันนี้ลูกชิง
ถูกต้อง เอฟ ซี ส่งมาให้ใช่ไหม
กินกับแกงใต้กินกับขนมจีนลูกชิง
ใช่ครับ มีลูกแล้วมาดูมาดูคุณรัชนีมาดูลูก
จริงเหรอ
มาดูลูกเขา คุณเห็นลูกไหมเห็นลูกไหม เออเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
มีแล้วจ้า มีให้ยนแล้วจ้าอยู่เง่าก็มีนะ
ลูกชิงลูกชิง
อยู่ตรงเง่าก็มีนะเง่าเง่าเขาเลยนะ
เออ เดี๋ยวจะได้เก็บกินนะอีกสักสองสัปดาห์เนาะ
อืม แต่อันนี้ขออนุญาตถาม เอฟ ซี หน่อยนะครับ
ว่ามันคืออะไรอ่ะ
มันคือต้นนี้อย่างครับ
ฮะจริงปะคุณไม่รู้เหรอ
ต้นอะไรครับ ผมไม่รู้จริงฮะแต่ว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขาเอามาฝาก แล้วก็ เขามาปลูกให้ด้วยมั้ง
อ๋อเราไม่อยู่แน่เลย
แล้ว เราไม่อยู่ตอนนั้นเราไม่อยู่แกเอามาฝากแกบอกว่าแกจะผ่านไปทางใต้แกก็เลยหยิบมาฝาก
เราไม่ได้ถ่ายคลิป แล้วคนความจำดีมากเลยนะพี่สำรินอะจำไม่ได้ละ <laughs> ว่าต้นอะไร
แล้ว เออ แล้ว นกกำลังจะมาทำรังอยู่นี้เห็นไหม
อ่ะ
มันมาทำโครงบ้านของมันละ
เฮ้ย อ่ะ นี่ค่ะเป็นหลังคาแล้วนะคะ
เออได้หลังคาแล้วครับ
เอาเชือกมาผูกหลังคากันเรียบร้อยแล้ว
ขาดฝาบ้านตอนนี้เห็นว่ารองบอยู่ว่างั้นนะ
เออ
เห็นว่ารองบประมาณปีหกเจ็ดหกแปดนี่ละมั้งจะได้ฝาบ้านว่างั้นนะ
เออดูสิ
มะพร้าวน้ำหอมเมืองอัมพวา มาปลูกเมืองหามก็เนี่ยครับ ไม่ค่อย
อืม เอาละฝนนี้แหละฝนนี้แหละ
ไม่ค่อยไม่ค่อยดีแต่ไม่ตายง่ายๆนะคุณรัชนี
อืม
ไม่ค่อยดีแปลกมาก แต่ไม่ตายง่ายๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
อืมโอเค
มันก็มันก็มีแตกหน่อใหม่มาแต่มันทำไมถึง ใบแห้งๆเป็นบางใบเนี่ย
อ่าแมงกินหรือเปล่าคะ
เออ
เหมือนเป็นโรคอ่ะ
มะพร้าวเนี่ย ปวดใจจริง
เหมือนเป็นโรคนะ
ปลูกตั้งแต่ปีแรกนะครับ ยังไม่ค่อยดี ปลูกตั้งแต่ปีแรกยังไม่ค่อยดี มะพร้าว
อันนี้อะไรคะเนี่ยสูงเกิงเดิงเลยนี่
อันนี้เอามาจากแก่งกระจานครับ อันนี้หางนกยูงแก่งกระจาน
สตอเหรอ อ๋อหางนกยูงที่กินไม่ได้อะนะ
กินไม่ได้แต่ว่าผมชอบสีดอกเขามาก
เท่
ชอบสีดอกเขามาก
เอาจ้ะ
แล้วคุณดูคุณรัชนีดูต้น
สะเดา
สะเดาต้นนู้นสิ
โหแอบสูง
แอบใหญ่
อุ้ยตาย
ใหญ่โต
เดี๋ยวให้ดูเทียบกับคุณกระบู
เออ
โอ้ยเขาสูงไปมันจะเก็บยังไงวะ
ใหญ่โตบลักคักเลยนะ
เออ
ใหญ่มาก
เราจะเก็บไม่ได้นี่เนี่ยต้องปีนนะเนี่ย
มันงามไวเนาะ
อืมเป็นไม้ใหญ่ไวมาก
งามไว ปลูกรุ่นเดียวกับไอ้ต้นฝรั่งต้นนี้นะฮะ รุ่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันนะ
เพื่อนรุ่นเดียวกันครับไอ้นั่นกับไอ้นี่ครับ
<laughs>
คิดดูครับมึงยังไงฮะมันยังไงครับเนี่ย
ดูนั่นสูงสูงเลยต้นมะพร้าวไปแล้ว
มันยังไงครับเนี่ย ฮะ
<laughs> ดินไง
โอ้ย
ดินและอากาศเนาะ
เออ
อ้าววันนี้พาชมสวนก่อนเท่านี้ก่อนนะ
สวนหลังฝนนี่มันน่าชื่นใจนะ
จ้า ชื่นใจดีใจด้วยนะคะมีฝนแล้ว
เออ ชื่นใจนะคุณเห็น
ว้าว วันนี้เรารับแขกนะคะ เป็นน้องกับ เป็นน้องนั่นแหละ <laughs> เป็นน้องของพี่ดัฟฟี่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วเป็นคุณแม่ของพี่ดัฟฟี่นะคะ
สวัสดี
เป็นหลานของพี่ดัฟฟี่ค่ะ ส่วนพี่ดัฟฟี่อยู่ในครัวนะคะ นะคะ ก็พี่ดัฟนี่เป็น เป็นมือขวาของพี่กำภูค่ะ <laughs> เป็นเป็นเมียพี่กำภูก็ได้นะคะ เพราะว่านอนด้วยกันตลอด
คืออะไรฮะ
สวัสดีครับ
จะแนะนำให้รู้จักดัฟฟี่ วันนี้เขาพาแม่มาเที่ยว
นิดหนึ่งครับมาเองตลอดรอบนี้เลยพาพี่
อันเดี๋ยวเดี๋ยว
คนไหนวะ
คนนั้นไม่ใช่น้อง คนนี้น้อง
ผมคือน้อง
เออคนไหนน้องของ
คนนี้น้องเดี๋ยวนะ
ดูหน้าตาดู
พี่ดาบอ่ะ
คนนั้นน้องเขยเห
หน้าตา
เขาบอกเขามีพี่น้องอยู่สาม
รอ เดี๋ยว
อ๋อคนนั้นใช่
คน นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวมี มีพี่น้องกี่คน
สาม
เออเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนคู่กันสิ
อ่ะอันนี้ผม
เฮ้ยใครดับวะเนี่ย
คนไหนดาว
คนไหนคือดัฟฟี่ฮะ
ใครเป็นพี่
คนไหนวะ
ไหนไหนเออ
ฮะ
เฮ้ยทำไมเหมือนกันอย่างนี้พุงก็เหมือน
ดับเป็นพี่ใช่ไหม
ใช่ผมโตสุด
เออนี่ครับผม
ดับเป็นพี่โต
อ่า
เจ้าดิว
ดิวชื่อดิว
รองดิวแล้วแล้วใครอีกคน
ชื่อดิว น้องสาวชื่อเดีย
น้องสาวที่ใส่แว่นตาเนาะ
อ่า
ใช่ครับ
ดับดิวเดีย
หน้าตาน่าจะเหมือนกันนะดูแล้ว
อ่า
คุณก็เหมือนกันครับ
หุ่นก็เหมือนกัน แต่ว่าลูกชายนี่เหมือนกันเด้เลยนะ
เอาแล้วลูกชายเป็นลูกใคร
ลูกชาลูกสาวเป็นของผม
เออลูกสาวลูกใคร อ๋อ
อ๋อแต่ตัวเล็กเป็น
ลูกของคู่นี้
เอาแต่แต่
เป็น เป็นหลาน
แต่หน้าเหมือนแม่นะทั้งทั้งคู่เลย
ก็
ใช่ใช่ใช่
หน้าเหมือนแม่
อ่าลูกชายหน้าเหมือนแม่ แต่ที่จริงคือลูกชายหน้าเหมือนกันมาก ห่างกันกี่ปี
ผมว่าผมกับน้องสาวอะเหมือนแบบจริงๆใช่
อืม เหมือนกัน เหมือนกันทรงเดียวกันเลย วันนี้มีอาหารเลี้ยงนะคะเป็น
พา อ่าพามากินข้าวบ้านสวนเป็นอะไรนะขนมจีน
มีขนมจีน
ค่ะ ไปไปคุยไปเยอะใช่ไหมว่า น่าอยู่อร่อย
ที่นี่อร่อย
แม่ก็เลยอยากมาเดี๋ยวแม่ก็ผิดหวังหรอก
อ่าใช่ครับผม ไม่หรอกนั่นน่ะซัดไปแล้วมั้งนั่นน่ะนั่นน่ะ
<laughs>
ใครจะเอาน้ำพริกอยู่จะกินเอาให้นัดวะ
อ่ะ
เดี๋ยว
นัดนัดจะลองน้ำพริกเปล่า
เอาไปเลย
อันนี้เป็น
เอาไปด้วยเนี่ย
เล้งนะคะ เล้ง
กะปิแห้ง
และก็ขนมจีนขาไก่ค่ะ
คร
เอาลองัเปล่า
บ
กินปลาร้าไหมจ๊ะ
อร่อยสุด
ลองชิมดู
เตี๋ยกินปลาร้าใช่ไหมคะ
ๆครับครับ
อ่า ส่วนกับข้าวเราทยอยออกนะคะ อันนี้ตักเล้งแล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้
ปลานิล
ไงกระจาดนี้ยกไปเลยยกไปทั้งกระจาดไป
คนนี้คือน้องสาวน้องน้องเดีย
นี่เห็นไหมน่าจะเหมือนว่า
เหมือนเหมือนเหมือน
เนี่ย
ได้ข่าวว่าน้องเดียสั่งของบ่อยมาก ใช่ไหมใครสั่งดับหรือเดียหรือดิว
เขาจะสั่ง
สั่งพี่ดาบให้มาเอาไปให้ค่ะ
อ๋อสั่ง สั่งให้พี่ดับเอาไปให้แล้วได้กินไหม
แล้วเคย
ยังค่ะ
ไม่เคยไม่เคยถึงเลย
ยัง
สั่งไม่ได้เลยนี่ยกไปเลยอ่ะพี่เดียอยากกินอะไรหยิบเอา
ไปเลือกเอาเลยค่ะ
จะมีเยอะกว่านั้นอีก
มัน
เดี๋ยวจะมีน้ำพริกกระปุกไปให้นะคะ
คือบอกให้สั่งไงสั่งเองให้เรา
เออสั่งให้พี่ดาวเอาไปให้คงไม่ได้กินนะคะ
ไม่
ของแม่ใช่ไหม
เอาลองจานไปเอาลองจานไป
นี่ครับ
ยกไปเลย
ได้ครับ
ไป
เอาลองจานเนี่ยมันร้อนร้อน
แล้วมาเดี๋ยวมา
รับไปนี่
ถูกแล้ว
อ่า
นั่นแหละสนุกดีบริการตัวเอง
ค่ะจะได้มี activity นะจะได้มีกิจกรรม
อยากกินแบบไหนก็
ส่วนเจ้าของบ้านก็หิวค่ะ
เอาแหนมนี่ไงพี่ดับ มีใครกินแหนมไหมเอา
เดี๋ยวรอไข่เจียวแหนม แม่ครัวเพชรทำไข่เจียวแหนมไหม
ทำจ้า
โอเคใส่ชะอมด้วยนะจ๊ะ
ลูกชายไม่เป็น
วันนี้พี่ชายมานะคะพี่แอดมาก็พาหลานๆมาเที่ยวนะคะ
อะไรอย่างงี้ก็ได้
อ้าวคึกคักหน่อยนะวันนี้
กินแบบบ้านๆสุดยอดแล้ว
สไตล์เราก็จะให้แขกช่วยปัดช่วยกวาดนะคะตลอดเวลานะคะ
อันนั้นแจ่วบอง
เดี๋ยวบอง
เฮ้ย
กินเป็นด้วยเหรอ
นี่เห็นบอกเหมือนว่า
สาว
โอ้ย
สาวนครสวรรค์อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สาวนครสวรรค์กินแจ่ว
เดี๋ยวโชว์โชว์เดี๋ยวโชว์หน่อย
กินกันอย่างนี้เลยเหรอ
บอง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อันนี้กินอยู่แล้วหรือว่าเพิ่ง
กินอยู่
เขา
เคยกิน
แล้วค่ะ
กินคือเขาเคยสั่งผมแต่ผมบอกให้ไลน์ไปเองไอ้เราก็ไม่เคย
อ๋อ อ๋อ
มีไลน์อะไรพวกนี้
ของเรามันจะไม่มีสารกันบูดคุณแม่
เออ
จะสั่งซื้อให้พวกพักพวกหน่อย
ทำใหม่
ก็เดี๋ยวสั่งผ่านไลน์
จะสั่งให้พักพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวจดไลน์เข้าไปแล้วก็
ค่ะ add ไลน์เลยค่ะ
add ไลน์เข้าไป
add ตลาดเก้าเก้า
ก็ ทำใหม่ทุกวัน
อุ้ยทางนี้ทางนี้ก็เซอร์ไพรส์มากนะคะเอาเอาแจ่วบอง
อ๋อกินอยู่แล้วค่ะ
โอ้ กินอยู่แล้วใช่ไหมคะโอ
เขาเป็นคนเขาเป็นคนอะไรนะ
้
อุบลค่ะ
อุบล
เอ้า
เอา
สาวอุบลตัวนี้สาวอุบลค้นโก
อันนี้เคยไปอยู่โคราชเป็นพยาบาลที่โคราชมาสี่
อืม
ลองน้ำพริกกากหมูไหมคะ
โอ้โคราชก็กินปลาร้า
ใครลองน้ำพริกกากหมูไหมคะ
พวกพวกเวลากลับไปจากบ้านก็จะเอาบล็อกไอ้ปลาร้าบองมา
เดี๋ยวกินยัง
ยัง
ปลาร้า
ให้กิน
เลยค่ะ
บองนะอืม
อ่ะอร่อยแล้วเขาซื้อข้าวเหนียวมาห่อๆมา
น้ำพริกกากหมู
อ๋อพี่ดาวเคยเอาไปให้อันเนี้ย
แบ่งกันกิน เอาแบ่งห่อมาให้กิน
อ่า
ค่ะ
เลย
ลองดู
อันนี้น้ำพริกกากหมูอร่อยไหมฮะ
ดูพี่โจกินนั่น
หอมปลาทอดข้างในยังมีอีกเดี๋ยวมีไข่เจียวแหนมนะคะไข่เจียวแหนมชะอมชะอมริมรั้วค่ะคุณแม่
ชอบชอบกินอะไรก็ทำ
ว้าวไข่เจียวแหนมไข่เจียวแหนม เอ๊ะไม่ใช่สิเขาเรียกไข่ชะอมใช่ไหม
ชะอมแหนม
ชะอมแหนมชะอมไข่
ไข่
ชะอมแหนม
อมไข่แหนม
นี่ เราใช้แหนมหมูนะคะ อืมเยอะไหมไหมเยอะปุยมุ้ย
ไม่เอาสักหมดเลยสี่ก้อน
ใส่สี่ก้อนเลยเหรอ
คนเยอะคนเยอะ
เนื้อแหนมธรรมชาติเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขยี้แหนม
จะใส่ไข่สักห้าฟอง
ปรุงอะไรไหมนี่
ไม่ปรุงเลยค่ะ
เหรอใส่แหนมอย่างเดียวเลย
จ้ะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับน้ำพริก
อ๋อ ลงเลย
กินกับน้ำพริกกะปิเข้ากัน
เฮ้ย
ไข่
มาแล้วแหนมชะอมไข่
อ้าว ทางโน้นบ้างเมื่อเอา
แบ่งเลย
เอิร์ธมานี่สิ มานี่มานี่ มานี่ลูก
ไปปรานบุรี
จริงเหรอ
แล้วได้นอนป่ะลูกได้นอนปรานบุรีป่ะ นอน
นอนนอนเมื่อไหร่เมื่อคืนเหรอไปทะเลมาเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยไปเห็นทะเลเหรอ รอส้มตำหน่อยนะคะพี่แอดไปเอามะละกออยู่นะคะ
เห็นไหมเราของเราต้องสดสด
มาเลยหนึ่งลูกพอ
สดสดเห็นไหมดึงมาจากต้นสดสดเลยคุณแม่เห็นไหม
อันนี้ผักอะไรนะคะ
อันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ใช่ไหมผักก้านจอง ก้านจองเนี่ย
ก้านจอง
ก้านจองเนี่ยคนอีสานอยู่ในอยู่ในสระเรานี่แหละฮะ
ครับเดี๋ยว
ผักคันจ่องก้านจ่อง
ก้านจองคนอีสาน
ลวก
คุณ
หูจักอยู่เนาะ
กั้นจองไม่รู้จัก
ลวก
ไป
กั้นจองอะเคยได้ยิน
ไว้
ฮะ
ถ้าการจองได้
ก้านจอง
เดี๋ยวรอส้มตำสักครู่
เขาจะเอาไว้กินกับขนมขนมกันมาก
กินกับขนมจีนลวกกินกับขนมจีน
ผมว่าผมฝากไว้นี่สักวันได้ไหมครับพี่
เออสบายเลย
ผมดูแล้วจะติดใจที่นี่แล้วฝากไว้หน่อยเถอะ เดี๋ยว
จะฝากแม่ไว้ใช่ไหม
เออ
เรายกเลิกโรงแรมทันไหมฝากแม่ไว้นี่ดีกว่าไปกินส้มตำอย่างเงี้ยเนี่ย
<laughs>
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสาย